อีกมุมหนึ่งของใต้ต้นมะละกอพะนะว่า ฟังนิยายโบราณโบราณจนติดเคยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีมีความสุข คลิปนี้พี่ดุษณีมาพักร่มค่ะ มาชวนคุย สัพเพเหระกับน้องๆ วันศีลก็บ่ได้ไปถือศีลบ่ได้ไปนอนวัดจำวัดนำเพิ่นดอก ธรรมดาธรรมดามาได้ย่า นี่ไงผลงานเมื่อวานนี้ พี่ดุษณี ได้หญ้าออก แดงๆนี่ขุดเตรียมจะเพาะเม็ดผัก ขุดออกแล้วก็นี่หญ้า เกี่ยวหญ้าให้งัว เตรียม เสียหญ้าออก ผู้เฒ่า เอาเสียมขุดเสียมโศกแซะแซะแซะไปแซะมากะ ดึงหญ้าฟาดเปาะๆใส่ด้ามเสียมเนาะประมาณนั้นล่ะ แล้วก็ เอาหญ้ามะเขือ คงสิได้กินอยู่ดอกเนาะดีก็อยู่ซื่อๆเนาะ ดูแลงัวตัวนี้เป็นพิเศษ ให้พี่สาวลูกหลานเขาเข้า ในเมืองเบิดงัวตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นงัวแม่ลูกอ่อน ลูกบ่กินนม เป็นงัวที่ค่อนข้างจะป่วยจะดีแล้วล่ะ อีกสักประมาณสักประมาณ เที่ยงเที่ยงก็จะ จูงไปผูกร่มต้นมะขามต้นนั้นน่ะ ตามที่เขาสั่งไว้ ดีก็อยู่ซื่อๆค่ะเพื่อนๆ มีเวลาก็ไปหา นั่งส้ม นกส้มไม้ฟังเสียงไก่เสียงนกเสียงกาไปเรื่อยๆตามภาษา ก็กราบสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สายตื้นสายลึกทุกเสียงทุกสาย ที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ งัวตัวนี้มันสวย ฉันก็เวลา เหนื่อยเวลาร้อนก็ใต้ต้นมะละกอต้นนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ยเนี่ยมะละกอต้นนี้ จะเป็นต้นเล็กๆกำลังออกดอกรู้สึกว่าสิเป็นบักฮุงติง มะละกอ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่นี่แหละ ก็ต้องดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นมะละกอ ตัวผู้หรือตัวเมีย แดดร้อน เป็นธรรมชาติ แม่มุมมุมมุมสวยเนาะ เย็นตาเย็นสบายดี ไปต่อได้แล้วเรา พักร้อนพักเหนื่อยโอ้ยเมื่อกี้นี่ดู จอดเพื่อนๆไว้ตะกร้า เอาตั้งไว้ใต้ต้นมะเขือว่าทำไมมัน มันเงียบไปที่ไหนได้มันร้อนเหมือนจะระเบิด มานั่งพักร่มสักหน่อยนึง ก็มานั่งเล่นนั่งเว้าผู้เดียวเนี่ยเขาสิว่าบ้า บ้าก็บ้ามีสาระ หาสิ่งสวยๆงามๆเขียวชอุ่มพุ่มสวัยให้ เพื่อนๆเขาได้ดูได้มอง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ไปต่อไปต่อ วันนี้วันพระอย่าไปคิดอะไรมาก กรวดน้ำก็กรวดให้แล้ว สำหรับสัมภเวสี ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก ทั่วโลกตัวเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องสปป.ลาวก็ได้รู้จักกันก็ถือว่าเป็น ข่อยเป็น เอฟ ซี เจ้าเจ้าเป็น เอฟ ซี ข่อยประมาณนี้ก็รู้สึกความรู้สึกดีๆค่ะ เดี๋ยวก่อนจบ จะจบกับพี่งัวตัวนี้ดีไหมเอ่ยใช่ไหมคะ ก็โออยู่เนาะ ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ อือหือมุมสวยแดดร้อนมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ ร้อนซะจน ฝนตกแน่นอนวันพระ ตกยังไงก็ ตกลงมายังไงก็อย่ามาตกมาไหลรวม ไหลเข้าบ้านพี่ดุษณีเถิดขอ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะห้ามธรรมชาติห้ามบ่ได้ งัวตัวนี้เป็นงัวแม่พันธุ์ค่ะ เขาซื้อมาเกือบแสนนะตัวนี้เจ้าของเขาบอกกันเนาะบอกฝากยายดูแลหน่อย ไปอำเภอทำธุระ ไม่นานคำว่าไม่นานก็คงจะไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามนั่นแหละเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอ ขอบคุณและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล ทุกวันทุกเวลานานมีการขี้ มีการขี้ไหลอีก อ่ะ แม่พันธุ์งัว ไม่ไม่น่าเชื่อนะว่างัวตัวนี้เกือบแสน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ พูดจาไม่มี อะไรเรียงถ้อยเรียงคำกับเขาไม่เป็น อ้าวหายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัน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  หันดูดากงัวโอเค แป๊บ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 ตรงนี้ตรงนี้ โอเคแค่ห้านาทีกว่าๆเนาะเพื่อนๆเนาะอ้าวอ้าวอ้าว แบบนี้คล้ายๆดมดากงัวดีกว่าโอเค